สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต วันนี้วันอังคารที่สิบห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นรุ่งราวีพานิวัฒน์มวยไทยพบกับทางด้านเพชรทองคำศิษย์วัดสายแก้วพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้รุ่งราวีเคยชนะมาวันนี้ต่อปอนด์หนึ่ง คู่ที่สองผมลิขิตบอลมหาชัยพบกับทางด้านรุ่งสามบีควยบางคอแหลม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรนาคาศิษย์เจริญทรัพย์พบกับทางด้านเพชรอาวุธสจารุวรรณพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ และคู่เอกรายการก็จะเป็นเพชรบุญมีสจารุวรรณ พบกับทางด้านปราบศึก ศิษย์แก้วประพลพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักมวยเมื่อเช้าคู่แรกนั้นรุ่งราวีมาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ลดไปสี่ปอนด์วู ลดไปกิโลครึ่งแถมตอมหนักเขาอีก จะไหวไหมครับนี่ส่วนเพชรทองคำ มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไป หนึ่งจุดสี่ พรหมลิขิตมาหนึ่งร้อยแปดลดไปปอนด์หนึ่ง รุ่งสามบีมา หนึ่งร้อยหกจุดเก้า ขายไป ศูนย์จุดหนึ่ง เพชรนาคามา หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด ขายไป ศูนย์จุดสาม เพชรอาวุธมา หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า เพชรบุญมีมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้า ขายไป ศูนย์จุดหนึ่ง และทางด้านปราบศึกมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ขายไป ศูนย์จุดห้า ส่วนมากน้ำหนักมาขาด มีรุ่งราวีคนเดียวขาดเออมาเกินสี่ปอนด์โอ้ อันตรายมากเลยมวยวันนี้ ไม่รู้ว่าลดลงไหมลดยังไงนะครับคู่นี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดหลายพักยกระบบระบบอัตโนมัติ เอส พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำ หลายพักยกนี้นะครับราคาเด็ดเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน ช่องเจ็ดสีช่องสามอมน้อยซึ่งเป็นรายการยอดฮิตของแฟนมวยชาวไทย รายการศึกวันนี้เปิดมาก่อนอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็จะมีราคาเรทก่อนการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้ คำแนะนำตลอดเวลา เข้าไปดูราคาเรทไว้นะครับก่อนการชกก่อนชั่งน้ำหนัก จดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคา ก่อนขึ้นชกราคาสดๆจากขอบเวที ราคาไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้ เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้น รุ่งราวีเปิดมาเป็นต่อปลายทองคำอยู่ที่สามสอง พรหมลิขิตกับสามบีพรหมลิขิตเป็นต่อห้าสามนะครับ เพชรนาคาเป็นต่ออยู่ที่สามสองจะไหลไปห้าสามแล้ว แล้วก็เพชรบุญมีเป็นต่อห้าสามนี่คือ ราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นรุ่งราวี หนักแรงทุกลูกเคยชนะมา เจอกับเพชรทองคำทุนี้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าดูกระดูกจะมาดองนิดๆเมื่อเช้าในรุ่งราวีลดสี่ปอนด์ ส่วนเพชรทองคำเนี่ยมาขาด คู่นี้ผมว่าไม่ห่างนะครับต่อปอนด์น้ำหนักมาขาดเยอะด้วย น้ำหนักหนัก แต่ว่าเขามาขาดเท่ากับไม่ได้ต่อส่วนมาเกินสี่ปอนด์เนี่ยหนักพอสมควร ต้นๆอาจจะต้านไหวแต่ว่าปลายปลายผมว่า น้ำหนักเป็นเหตุยิ่งต่อยคู่แรก น่าจะมีปัญหารองไปที่เพชรทองคำ วันนี้น่าจะแก้มือได้สำเร็จครับ คู่ที่สองครับพรหมลิขิตนะครับหรือเจ้าลมแรงนักชกจากบุรีรัมย์ ช่วงนี้ดีวันดีคืนหนักแรงแข็งแกร่ง เจอกับลุงสามบีลุงสามบีนี่ก็เขาในเหนียวหนึบหนักแรงทุกลูกส่วนตัวผมยังชอบไปที่พรหมลิขิตครับชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับวันนี้น่าติดตามพรหมลิขิตบอลมหาชัยมั่นคงกว่า คู่ที่สามครับเพชรนาคาสิทธิ์ เจริญทรัพย์เคยชนะมา เจอกับเพชรอุสจารุวรรณคู่นี้ไม่ห่างใกล้เคียงกัน วันนี้ลงทุนน้อยได้เยอะ รองไปที่เพชรอาวุธสจารุวรรณน่าจะพลิก ชนะได้ท้ายๆลงทุนได้เยอะน่าลงทุนลองครับมาดูคู่เอกของรายการครับเพชรบุญมีสจารุวรรณเจอกับปราบศึก เพชรบุญมีเนี่ยเตะต่อยรุนแรงทุกลูกมีลุ้นตลอดส่วนปราบศึกในประเภทนอกได้ในดีการฟิตซ้อมดีน่าเสือเยี่ยมคู่นี้ผมอยากให้ลงทุนลองไปที่ ปราบศึกสิทธิ์แก้วประพล น่าลงทุนรองครับสรุปมารักมาชอบวันนี้ คู่แรกรองไปที่เพชรทองคำคู่สุกลดเยอะ วันนี้น่าจะเบียดผ่านได้ท้ายคู่ที่สองชอบไปที่พรหมลิขิต บอลมหาชัยช่วงหลังดีชื่อนี้ เป็นมงคล คู่ที่สามรองไปที่เพชรอาวุธสจารุวรรณและปิดท้ายรายการด้วย รองไปที่ปราบศึกศรีแก้วประพล ขอบคุณสำหรับการใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ